เหยียบเหยียบ น่ารักดีครับรุ่นนี้3 สูบ 4630 4 wheel ยางหลังมันเตี้ยไปนิดนึง เปลี่ยนแผ่ยางใหม่นี่เท่เลย เป็นรถที่ไม่มีใบมีดนะครับแต่ เอามาแปลงใส่ซื้อมือสองมาแปลงใส่ มือสองสภาพดีครับ โครงใบมีด ต้องดัดแปลงนิดนึงครับต้องย่นนิดนึงเพราะว่ามันสามสูบช่วงมันสั้น ดัดแปลงตัวหลังดัดแปลงตัวจากข้างหน้าใช่ไหมหูหิ้ว ปกติตัวนี้ จะอยู่ข้างหน้า อันนี้ก็เอามาไว้ข้างหลัง แต่ขนาดนี้มันยังเอ็นออกมาอยู่เห็นไหม เพราะว่ามันสั้นครับ สามสูบ สามสูบเทอร์โบ เอ้ยสามสูบไม่เทอร์โบ สามสูบธรรมดา สามสูบธรรมดาไม่อึด
รับถูกแล้วมั้ง
ช่างอืดรถไถฝืดครับ
ตัวไปใช้ใต้เขาอ่ะ
เจ้าเก่าเจ้าเดิม คันนั้นขายไปบ้านอันทั้งบ้านน้องกรุงน้องแสนเด้ คันเห็ด48,000ขายไปไรไปไหนคันนั้น
รถเป็นตัว
เอารถเพิ่นเองแต่บ้านนั้นมีแต่คนว่าขายไปทางนั้น มันบ่แม่นขาย ผู้ใดนอบักยาง ว่าเขาเจ้าขายมาทางนี้พะนะมันบ่แม่นรถเขาเจ้าเองนะยาง
รถเป็นไม่สี รถของเป็น
รถเจ้าของมันเองเอาไว้เห็ดสีซื่อๆ นี่ครับดัดแปลงหลายอย่างครับต้องย่นตัวนี้ ย่นตัวนั้นแล้วก็ย่นตัวนู้น มันบ่เข้าติเลย เป็นตู้แอร์ครับเป็นเครื่อง3 สูบปั๊มโรตารี่ นะครับตัวนี้ ทนนะฟอร์ดข้อดีของฟอร์ดที่ดีกว่าจอห์นเดียร์ก็คือ ยังสั่ง ข้อดีของฟอร์ดที่มันดีก็รถจอห์นเดียร์คืออย่าง ข้อดีของฟอร์ดที่มันดีก็รถจอห์นเดียร์คืออย่าง
มันกับพ่อๆกันล่ะ มันพ่อๆกันเรื่องแต่ว่าอยู่กับคนใส่การใส่งาน
อันนี้เด้ นาคาดนี่เด้ นาคาดของจอห์นเดียร์มันขึ้นหน่อยเลย
หน่อยแต่มันหนัก
ฮะ
หน่อยแต่มันหนา
โอ้หนา
ลูกเวทมัน
เขาคือว่ารถฟอร์ดนี่แผ่นตีนผีมันใส่กับหกล้อเลยดิ
ได้ของฮิโน่ ใส่ฮิโน่
มันใส่ของฮีโน่ได้เลยแผ่นคาดกับของฮีโน่13 14 นิ้วไปดิ
13 นิ้วมี12 นิ้วมี13 นิ้ว
แล้ววันนี้ห้องตัวนั้นขึ้นใหญ่ค่ะแกเอาปะท้องจอนเดียงขึ้นรีบๆหน่อยๆนึง
มันใส่ไอ้นั่นดิ มันเห็นมารับกัน จริงมันก็มีอย่างหรอกนะ
มันเป็นโล่งๆมันมีอยู่พี่เนาะ อ๋อมีแอร์ด้วยนะคันนี้นะ เดี๋ยวให้ดูข้างใน เดี๋ยวดูช่างอื่นดันนี้เข้าก่อน ช่างอืดรถไถฝืดครับใครอยาก มาซ่อมก็มาได้ครับ รับรองว่ารถไถคุณวิ่งดีๆนี่ฝืดแน่นอน เพราะว่าชื่ออู่นี่รถช่างอืดรถไถฝืด นี่ต้องเอาอะไรมาหล่อลื่นหน่อยครับเพราะว่ามันฝืดไง <laughs> โซแนกมา
นี่ไม่เลย
<laughs> เจ๋งวะนะ
ฮะ ไม่เลย ยัง มันล็อกมันพอดีกัน นอนเลย บ่ ใส่บ่ได้กับบ่ใส่บ่ได้
ตัวนี้กันเทียบไปแล้วมันจะแรงก็
60
60แรง ของข่อย3สูบแต่มัน75แรงมาเพราะมันเป็นเทอร์โบป่ะ
เออ
อ๋อที่จริงมันก็ทำคันนี้แล้วนี่ ของพระเยซูได้จะ แรง
ของเรารุ่นไหนวะ
รุ่น3สูบแต่บ่มีเทอร์โบอ่ะ
กลัวมั้ง
ฮะ
กลัวแรงวะ
บ่ ไงซ้ำตัวนี้ล่ะแต่ว่ายังซ้ำกันเหมือนแต่ว่าบ่มีเทอร์โบอ่ะ เขาเอิ้นรุ่น65แรงเจ้
แม่น
ตอนเดีย ทานมันก็ทนนะแต่มันนอนเนี่ยบีบอันนี้ไหม ว่าได้ชาร์จจากมือแล้วนี่
ไม่ตามมือเลย ถ้ามันใส่
ทนดี ยิงเข้าไปเลยเอามือบีบเอาก็ได้ดอก
ที่ใส่ระบาดเนี่ย
เอา ไปดูครับ คือรุ่นนี้มันจะเป็นน็อตตัวเมียร้อยนะครับ เพลา เขาเรียกว่าเพลาตัวเมียร้อยนี่จะเป็นรุ่นเล็ก แต่ถ้าเป็นรุ่นใหญ่ขึ้นมาก็เป็นตัวผู้ฝังมันต่างกันหม่องใดว่า รถน็อตตัวเมียห้อยกับน็อตตัวผู้ฝังมันต่างกันหม่องใด มันบ่งบอกว่าเป็นรุ่นล้อใหญ่กับรถใหญ่กับรถน้อยสิ
บอกมันเขาเห็นมาถึง
เขาเห็นมาซื่อๆ <laughs> แต่นี้ก็จะเป็นพวกชุด ปั๊มไฮดรอลิกหลังครับแต่เอาไปใช้ในใบมีดข้างหน้าครับปกติก็ น่าจะใช้ยกดัมข้างหลังมั้ง ให้แม่นว่าอึด
ฮะ
ปั๊มนี่มันเขาใส่ไปทาอีหยังเนี่ย
ต่อพ่วง
ปกติเขาไปทายกดัมข้างหลังเด้
แม่
ยกดำมูสาลีน้อยๆน่ะ
อ่า
ทำแอนอยู่สิเลยป่ะ เห็นแต่ไดชาร์จ มันอยู่ข้างบน เอ้า โอ้ฝั่งนี้ถ้าจะยกจริงๆมันต้องตอนเขาไปทอยตอนเขาไปเขาแอร์เขายกทอยเสียออกดิ อ๋อ เดี๋ยวพาไปชมข้างใน ข้างในนี้จะเป็น ตู้แอร์ครับเป็น ข้างบนนี้จะเป็นตู้แอร์เดิมๆมาจาก พวกชุดเกียร์ชุดอะไรก็ อ๋อเนี่ย มันหลอกใจดีนะ มาทานหรอวะสตาร์ทปะ ว่างไว้ล่ะ แลนหันคืออย่างนี้นี่ เปิดแอร์ดูหน่อย เย็นมั้มันเย็นมั้หันตัวเบิร์น ใช้ใบมีมันเอาขึ้นมาลงหมองไหนนี่เด้
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อีกหน่อยนึง อีกหน่อยนึง
ก็ขึ้น ปิดประตู ประตูก็ปิดแรงเลย รอบมันอยู่ที่ประมาณ500-600 รอบครับ อันนี้ยังนี่อืดลงดิ เอาโอ้ อันนี้ใบมีดขึ้นกับลง ขึ้นวะ เอาไป มี อะไรชนหรือเปล่า คันเร่งมันต้องแต่ที่จริงมันต้องอยู่ตรงนี้นะคันเร่ง เบรกอยู่ตรงนี้อันนี้มันสลับกัน คันเร่งไว้นี่เบรกไว้นี่ ที่จริงคันเร่งมันต้องอยู่นี่รถฟอร์ดของแท้มันต้องบัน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  เบรกเอียด อันนี้เกียร์ครับคันเกียร์ อันนี้ low high เกียร์ low เกียร์ high 1 2 3ครับ เกียร์ถอยเลยโอ้นี่เกียร์ R ฮะ ขึ้นเนาะ ขึ้น สุดแล้ว เอาลง เขาจะเอาใบใส่ เดี๋ยวลองถอยหน่อย นี่อันนี้เกียร์ถอย อันนี้เกียร์ low แล้วยัง low ยังพอเบรกมือ เหยียบอะไรวะนะ อ๋อติดอีก เดินหน้า เดินหน้านี่ เกียร์ดีดดีวะเอ้า ถอย ตรงไหมอ่ะ ลงยัง เอาดิ เข้าแล้ว เข้าแล้ว เออ ว้าเข้าง่ายไหม เอ้าเข้าง่ายแท้ ว่างหรือยัง เออมันก็ขึ้นสูงแล้วเหรอ แต่ใบมีดเอียงว่ะ อ๋อเราจะเกียร์ว่างยังไงเนี่ย อ๋อนี่ว่าง อ๋อนี่ว่าง แอร์ก็ เย็นอยู่นะ แต่ถ้าไม่ติดฟิล์มนี่ก็คง แย่อยู่ เพราะว่าส่วนมากช่องแอร์มันจะไปแต่ข้างนู้นอ่ะทางนู้นอ่ะ เดี๋ยวเราลงไปดูว่ามันเป็นยังไง ข้างนี้ก็ไม่มีอะไรครับมีแต่เบรกมือกับ น่าจะเป็นข้างหลัง โอ้มันคนนั่งได้เลยตรงนั้นอ่ะ โอ้ใส่เข้าไปแล้วน่ารักเว้ย มันก็เป็นตาหักทวารหรอกครับนี่ เห็นตะปูอยู่ สดพอดี สดจะบอกนี่พอดี มันติดหรือยังเอิดมันขึ้นได้อีกวะเนี่ย มันขึ้นได้อีกวะ สุดแล้ว สุดเนี่ย แล้ววันนี้ล้อที่มันเลี้ยวติดได้ยังไงเขาตั้งไว้ดิ
ไป
นี่มันมีตัวตั้ง อ๋อตั้งอยู่หัน
ไปเอาเนี่ย
ตั้งไม่ให้มันหมุนถ้ามันหมุนเยอะเกินไปมันก็ทำให้มาเบียด เบียดนี่ยางก็ไป หักเลี้ยวหักเลี้ยว
ตัวไหนมาไหน ฮะตัวไหน
เอาอีกแล้วรถไถฝืดอีกแล้ว
อะไร
ฝืดเมื่อไหร่ก็โทรมา มันเหลือนอดหลายว่ามันสุดไป
หลายเรื่องไปสั่งเลย
อ๋อ สั่งว่าให้มันเลี้ยวถึงบัดนี้ก็วงเลี้ยวไปหน่อยลงได้บ่เนี่ย ถ้ากี้เขาบ่จำกัดเขาให้มันสุดเลย เพราะว่าเขาต้องการวงเลี้ยวหลายๆ ตั้งสองข้างเลยเด้ เลี้ยววงวะ
อ่ะ
เอา ติดติด
ว่า
ให้อยู่ประมาณเท่านี้เมื่อกี้มันติด ตั้งอยู่ป่ะเนี่ย โอ้ยเหลืออีกเยอะ ตั้งทางนี้เอาออกอีกหลายอีกนิ้วเครื่องคุณ
ฮะ
เอาอีกนิ้วเครื่อง
บอกอยู่บ่
เออ ออกไปได้หลาย โอเคครับผม ให้ดูของน่ารักน่ารักครับคันนี้3 สูบ 60 แรงฟอร์ด ตู้แอร์ ว่าอยู่แอร์คือบ่เย็นว่าข้างหลังมันเปิดไอจังฟังอยู่นี่ ขอบคุณครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ